แฟนแบดมินตันอินโดนีเซียถกกันวุ่นมันเกิดอะไรขึ้น หลังทีมหญิงไทยเอาชนะอินโดนีเซีย คว้าทองสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment ครับ คลิปนี้มาอยู่กับกีฬาแบดมินตันในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม โดยประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพ ซึ่งผลงานนักกีฬาแบดมินตันไทยที่เพิ่งทำการแข่งขันเสร็จไปในประเภททีมทั้งชายและหญิง โดยทีมชายของเราคว้าเหรียญทองแดงไปนะครับ เหรียญทองตกเป็นของอินโดนีเซีย เหรียญเงินเป็นของมาเลเซียครับ ส่วนในประเภททีมหญิงนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถคว้าเหรียญทองได้เป็นครั้งที่ สิบ ครับ และเป็นแชมป์สมัยที่ เจ็ด ติดต่อกันตั้งแต่ซีเกมส์ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งโดยเบื้องต้น นักกีฬาแต่ละคนจะได้รับเงินอัดฉีดจากเหรียญทองที่ได้คนละ สามแสน บาทครับ ด้านแฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซียเอง เรียกได้ว่าถกเถียงกันวุ่นวายไปเลยนะครับ บางคนก็บอกว่านักกีฬาไทยบางคนอันดับโลกต่ำกว่าแต่ก็ยังแพ้ บางคนก็ถามว่าทีมแบดมินตันหญิงอินโดนีเซียต้องตามหลังประเทศไทยไปอีกนานแค่ไหน โห เรียกได้ว่าคอมเมนต์เดือดพอสมควรครับ ก็ถ้าใครเป็นแฟนแบดมินตันก็จะทราบกันดีนะครับว่าอินโดนีเซียกับกีฬาแบดมินตันความนิยมไม่แตกต่างกับกีฬาฟุตบอลเลยครับ แล้วก็ยังสร้างผู้เล่นแบดมินตันระดับตำนานเอาไว้มากมายเลยทีเดียว โดยผลการแข่งขันทีมแบดมินตันหญิงไทย เอาชนะอินโดนีเซียไป สามต่อหนึ่ง คู่ โดยหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทย ส่งพรประวีช่อชูวงศ์แต่แพ้ให้กับวาดานี่ไป สองต่อหนึ่ง เกม คู่ที่ สอง ประเภทหญิงคู่มือหนึ่ง ไทยส่งคู่เฉพาะกิจลงสนามครับ เบญญาภาเอี่ยมสะอาด จับคู่กับสุพิศราเพียวสามพรานที่ฟอร์มกำลังดีในตอนนี้ครับ เอาชนะคู่ราเชลกับเฟบี้ไป สองต่อหนึ่ง เกม คู่ที่ สาม ประเภทหญิงเดี่ยวมือวางอันดับ สอง ของทีมไทย ส่งรัชนกอินทนนท์พบกับเกรโกเรียมอริสกา เอาชนะไป สอง เกมรวด และคู่ที่ สี่ ประเภทหญิงคู่มือวางอันดับ สอง ของทีมไทย ส่งคู่ออนิชาจงสถาพรพันธ์ กับเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ก็เอาชนะคู่อินโดนีเซียไป สอง เกมรวดเช่นกันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์แฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซียกัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์แฟนแบดมินตันอินโดนีเซียคนแรกครับ บอกว่าเกมของเกรโกเลียมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภาระของกลุ่มเสมอ เกรโกเลียนี่ถือว่าเป็นหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของอินโดนีเซียเลยนะครับ ที่ยกระดับการเล่นขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถคว้าเหรียญทองแดงในโอลิมปิกครั้งล่าสุดครับ ซึ่งก็เป็นที่คาดหวังของแฟนๆแบดมินตันเรียกได้ว่าสูงเลยทีเดียว แต่ในการแข่งขันกีฬามันก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดาครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าทำไมประเทศไทยถึงเก่งได้ขนาดนี้ เพราะครูฝึกเป็นชาวอินโดนีเซียหรือเปล่า โดยมีชาวอินโดอีกคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า พวกเขามีจิตใจแห่งนักสู้ และยังมีพลังจากแฟนๆในการเป็นเจ้าภาพอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ มันน่าเสียดายกับความพยายามที่ไม่เพียงพอ และความผิดพลาดที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ comment ต์ถัดมาครับ บอกว่ามั่นใจว่าจะได้เหรียญทองในตอนแรก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในหญิงเดี่ยวคู่ที่ สอง นั้น เห็นได้ชัดว่าอินโดนีเซียจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับเหรียญทองด้วยนะ ประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกว่าทั้งหมดนี้มันยอดเยี่ยมมากๆแล้ว แต่เมื่อเทียบกับผลงานตลอดทั้งปีนี้ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดเลย ได้โปรดหาผู้ฝึกสอนคนใหม่เถอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในบรรดารายชื่อผู้เล่นประเทศไทยดูเหนือกว่า เหรียญซิลเวอร์นั่นดีอยู่แล้ว คอมเมนต์แฟนแบดมินตันคนต่อมาครับ บอกว่าในประเภทหญิงคู่ของไทย เป็นคู่ที่มีอันดับโลกต่ำกว่าหญิงคู่อินโดนีเซีย แต่จิตใจของพวกเขาและจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นอยู่เหนือกว่า ซึ่งก็มีคอมเมนต์อีกคนนึงมาตอบกลับว่า ทักษะหญิงคู่ไทยนั้นดีนะ แต่พวกเขาไม่ใช่คู่แข่งที่แท้จริง และไม่ใช่ผู้เล่นคู่ที่ทำการแข่งขันในรายการทัวร์นาเมนต์ของ บี ดับเบิลยู เอฟ อย่างสม่ำเสมอ คอมเมนต์คนถัดมาครับ ภูมิใจกับเหรียญซิลเวอร์สำหรับผู้เล่นอายุน้อย ซึ่งอาจจะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ให้อินโดนีเซียได้ในอนาคต ตอนนี้พวกเขาได้สู้อย่างเต็มที่แล้ว ทีมไทยมีนักกีฬาประสบการณ์มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่า รู้อยู่แล้วว่าเกรโกเลียไม่พร้อมที่จะเล่น แต่เธอถูกขอให้ไปเล่นในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าประเภทหญิงคู่คู่แรกชนะได้ ผลการแข่งขันอาจจะแตกต่างออกไป แต่ก็ทำได้ดีมากๆแล้ว อาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาข้อผิดพลาด แต่เกรโกเลียถ้าไม่พร้อมจะแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะ เกรโกเลียเล่นด้วยข้อผิดพลาดมากมาย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกว่าการเล่นของเกรโกเลียอ่อนแอไร้ซึ่งจิตวิญญาณ ดังนั้นมันจึงแพร่กระจายไปยังคนอื่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ด้วยการปรากฏตัวของเกรโกเลียในประเภทหญิงเดี่ยวคู่ที่สอง มันต้องชนะเท่านั้น แต่มันกลับกลายเป็นการเล่นที่แย่จนกลายเป็นจุดอ่อนของทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกรโกเลียคุณเพิ่งจะได้เหรียญทองแดงโอลิมปิก ทำไมถึงทำผลงานได้แย่ขนาดนี้ แหมฟังมาถึงตอนนี้แอบสงสารเกรโกเลียเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ไม่ต้องแปลกใจไป ทีมแบดมินตันหญิงอินโดนีเซียยังไม่แข็งแรงระดับเดียวกับจีนและญี่ปุ่น คอมเมนต์คนต่อมาบอกว่า สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าทีมแบดมินตันหญิงของอินโดนีเซียยังคงตามหลังไทยอยู่มากเลยสินะ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก แต่มันแปลกที่ระดับการแข่งขันซีเกมมักจะแพ้เสมอ ทั้งๆที่ในการแข่งขัน บี ดับเบิลยู เอฟ อินโดนีเซียกลับทำได้ดีกว่าเป็นส่วนใหญ่ แล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับอีกว่า ดูผลการแข่งขันซีเกมสิ ทีมสาวน้อยของเราแพ้ สาม ต่อดิ่งนะ รู้ไหม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพ่ายแพ้อีกตามเคย คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าผู้บรรยายในทีวีกล่าวว่า เราควรภูมิใจกับความสำเร็จนี้ อย่างน้อยก็ได้เหรียญซิลเวอร์แล้ว คิดอย่างไรกับสิ่งนี้ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ฮ่าฮ่าฮ่า บางทีพวกเขาก็ไม่รู้ว่าระดับแบดมินตันของเราอยู่ที่ไหน โดยเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับอีกว่า แบดมินตันอินโดนีเซียไม่ได้อยู่สูงอีกต่อไป แค่ระดับกลางๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยอยู่เหนืออินโดนีเซียเสมอ comment ต์ต่อมาบอกว่า ถ้าระดับอาเซียนคว้าทองไม่ได้ อย่าหวังเหรียญรางวัลในรายการใหญ่อย่างอูเบอร์คัพ คอมเมนต์ต่อมาวนกลับมาที่คนนี้อีกแล้วครับ แหมน่าสงสารเธอจริง ๆ ครับ โดยเขาคอมเมนต์ว่าเกรโกเลียนำความพ่ายแพ้มาทีม คอมเมนต์ต่อมาครับ แปลกใจที่หลายคนโทษเกรโกเลีย แม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เกรโกเลียพบกับรัชนกจะดูเหนือกว่า แต่มันก็ไม่มีความฟิตเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งความล้มเหลวที่สุดอีกครั้ง ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า หากความแข็งแรงไม่เพียงพอไม่สามารถเข้าร่วมได้ สามารถพักผ่อนได้นะ เพราะยังมีนักกีฬาคนอื่นๆ อีกมากมาย คอมเมนต์คนถัดมาครับ ดวงตาของเกรโกเลียบวมแดงเมื่อเขาได้รับเหรียญรางวัล และดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวถึงกระแสที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง จากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ มันเป็นเรื่องน่าเสียดายที่เธอถูกบังคับให้เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่เริ่มต้น
และคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่า ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่มือสมัครเล่น ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และประเทศไทยกำลังทำผลงานได้ดีที่สุดในขณะนี้ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซียบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment กันด้วยนะครับ หลังจบประเภททีมก็ยังมีการแข่งขันแบดมินตันประเภทบุคคลอีกนะครับ ไปตามลุ้นตามเชียร์นักกีฬาไทยของเรากันต่อได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ